ล่าสุดทุกคนค่ะนักจัดรายการวิทยุออกมาโพสต์ล่ายาวถึงน้องต้นข้าวสุปรียาว่าแบบนี้เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะเป็นที่การตอบรับอย่างมากสำหรับท่านนี้ที่ได้มีการโพสต์นะคะผ่านกลุ่ม เอฟ ซี น้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนแอดมินไปเจอมาทุกคนค่ะเรียกได้ว่าน่ารักอย่างมากสำหรับข้อความสำหรับเรื่องราวนะคะที่ทางนักจัดรายการวิทยุท่านนี้ออกมาโพสต์ และเพิ่นนะคะให้การโพสต์ค่ะบอกว่า ตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีในการเป็นนักจัดรายการวิทยุได้ฟังเพลงมานับหมื่นๆเพลงมีโอกาสได้รู้จักพบเจอศิลปินนักร้องหลายคนต่อหลายคนจนมาถึงวันนี้อายุอานามขนาดนี้แล้วเฝ้าถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่าอะไรทำให้เรานั้นติดตามเด็กคนนี้ตามกระแสหรือไม่ใช่แน่นอนเพียงเพราะได้ฟังเพลงที่เธอร้องประกวดในรายการดวลเพลงชิงทุนก็สัมผัสได้เลยว่านี่แหละน้ำเสียงที่หายไปจากวงการลูกทุ่งเกือบ สามสิบ ปีร้องที่มีแก้วเสียงเป็นเอกลักษณ์มีล่องเสียงลูกคอลูกเอื้อนลูกหยอดลูกหลบครบจบในคนคนเดียวและที่น่าประหลาดใจสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นมีในตัวเด็กน้อยคนนี้ซึ่งอายุเพียงแค่ สิบสองถึงสิบสาม ปีเท่านั้นเองหลังจากจบเวทีการแข่งขันด้วยสถิติแชมป์ หกสิบแปด สมัยน้องก็ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นการันตีด้วยคิวงานร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆยาวเหยียดไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในขณะที่กำลังเข้าวัยเรียนนะคะในมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งบางงานต้องเดินข้ามหลายจังหวัดเพื่อร้องเพลงมอบความสุขกับแฟนเพลงก็นับว่าจะมากขึ้นทวีทั่วประเทศและทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ชวนให้คนหลงใหลมีพลังด้วยบทเพลงลูกทุ่งไทยแท้ที่หายไปการพูดหน้าเวทีที่ออดอ้อนตามประสาเด็กอ่าน้ำเสียงที่มีความพร้อมกับความอ่อนน้อมถ่อมตนการแต่งกายที่เรียบง่ายน่ารักเหมาะสมกับวัยการ entertain หน้าเวทีที่น่าทึ่งเกินเด็กในวัยที่จะทำได้ทำให้เป็นสิ่งที่มัดใจแฟนคลับโดยเฉพาะรุ่นพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนและสูงวัยให้หลงรักเด็กคนนี้อย่างบริสุทธิ์บรรยากาศการชมนักร้องเสียงไพเราะกับวงดนตรีเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องดีดสีตีเป่าที่เป็นเรื่องเล่าในอดีตที่ผู้คนนั้นตามหาอืมหวนกลับมาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งไม่แปลกใจเลยที่ทุกๆเวทีจะเนืจะเนืองแน่นไปด้วยแฟนเพลงพวงมาลัยของฝากของรางวัลที่มอบให้กับน้องต้นข้าวเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมคนนี้ด้วยใจบริสุทธิ์และสุขใจของผู้ให้ในขณะเดียวกันก็ได้รับฟังเสียงเพลงที่เฝ้ารอคอยชื่นชมยินดีกับความสามารถของเด็กมหัศจรรย์คนนี้และหอบความสุขที่เต็มหัวใจกลับบ้านไปด้วยความอิ่มเอม เอฟ ซี วัยเกษียณเนี่ยทุกคนคะ เป็นคำพูดเนาะ จากนักจัดรายการวิทยุท่านหนึ่งที่ได้ออกมาโพสต์ไล่ยาวถึงน้องต้นข้าวสุปรียาว่าโอ้โหฟังมาเป็นหมื่นๆเพลงเนาะแต่ก็แปลกทำไมถึงมารักเด็กคนนี้ เพราะกระแสหรอหรือเพราะอะไรอ่าทุกวันนี้ได้ดูแล้วมีความสุข ทุกวันนี้ได้ดูแล้ว happy enjoy กันทุกวัน นั่นเองทุกคนคะและทีนี้นะคะมาฟังคอมเมนต์บ้าง แฟนคลับคอมเมนต์อย่างไรถึงเรื่องราวนี้ บางคนนะคะบอกว่า ผมคนหนึ่งที่เลิกติดตามวงการเพลงลูกทุ่งเกือบ สามสิบ ปี ไม่เคยชอบใครเลย แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผมเปิด วี ที ตอนเย็นวันหนึ่ง ช่องวัน สามสิบเอ็ด ผมเจอน้องต้นข้าว ในฐานะผู้ท้าชิงสมัยแรก เลยหยุดฟังดู ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผมเกิดความติดใจชอบใจในเสียงน้องร้องอันไพเราะมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมติดตามน้องต้นข้าวสุปรียามาทุกวันทุกช่องทาง ทุกวันนี้ยังชอบและติดตาม เอฟ ซี จากอุบลครับอ่าทุกคนคะเนี่ยเหมือนกันเลยครับ แต่โชคดีกว่าท่านหน่อย ผมอยู่นนทบุรีครับ เลยได้ไปดูตัวจริง อืม เหมือนที่เราเห็นและฟังในสื่อต่างๆไหม จบเลย มันยิ่งไพเราะกว่าในสื่อต่างๆ ถ้าแสดงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล สองคนตายายต้องไปทันที โอ้โห ทุกคนค่ะ อันนี้คือเป็นคำพูดนะคะ จาก เอฟ ซี ว่า เออเนี่ย ดีหน่อย อยู่ทางนนท์อ่า ถ้าวันไหนน้องมาอยู่ใกล้ แล้วไม่ไกลจากบ้าน สองตายายนี้ไปทันที โอ้ยทุกคนค่ะ แอดมินนะคะ อยากจะเห็นมากๆเลยเนาะสำหรับเด็กคนนี้อ่าในการร้องเพลงหน้าเวที เพราะว่าแฟนคลับหลายคนนะคะบอกว่า ลองหน้าเวทีเสียงไพเราะมาก จริงไหมทุกคนค่ะ คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยว่าใครนะคะ ไปรับชมน้องแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับหน้าเวที ส่วนแอดมินก็รอค่ะทุกคนค่ะเนาะ โอ้โห คนนี้ค่ะบอกว่าสุดยอดผมติดตามตลอด ขอฝากบรมาจารย์อาจารย์นักแต่งเพลงรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ เรื่องลิขสิทธิ์ให้น้องต้นข้าวด้วยนะครับอ่าในการร้องเพลงเนาะช่วงนี้ก็คือจะมีลิขสิทธิ์บ้างก็อาจจะไม่ได้ร้องสำหรับแต่ละเพลงบางเพลงอืมทุกคนคะเนี่ยมีทุกช่วงอายุวัย ไม่ว่าจะเป็นคุณครูคุณหมอไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามแต่นะคะสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยหรือว่าบุคคลอะไรก็ตามแต่ติดตามต้นข้าวมีทุกช่วงอาชีพ มีทุกช่วงอายุก็ว่าได้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับเด็กคนนี้อืม เอฟ ซี วัยเกษียณเหมือนกันครับ แน่นอนที่สุดเลยค่ะ จริงมากที่สุดครับ ตามนั้นเลยครับ ขนาดโพสต์วันก่อนหน้านี้ เป็นคนพิการทางสายตายังออกมาสารภาพในหลายเรื่องที่กล่าวข้างต้น แม้ร่างกายเขานั้นจะไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ยังสื่อสัมผัสได้ทางด้านอื่น จะเป็นเครื่องพิสูจน์และยืนยันครับ อืม ทุกคนคะใช่ค่ะ หลงรักเสียงน้องมากๆเลย จริงดั่งคำบรรยายต้นข้าวทุกประการ เห็นด้วยมากเลยครับกับเรื่องราวนี้ อืม ทุกคนคะสาวนครชัยศรีสุดยอดมากๆเลย เป็นความจริงทุกประการครับ เอฟ ซี จากสงขลาครับ ก็แอดมินก็เชื่อเนาะว่าตอนนี้แฟนคลับน้องต้นข้าวสุปรียา มีเกือบทุกจังหวัด จริงๆ แล้วแอดมินไปสังเกตมาอ่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องทางใต้ อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยทุกคนค่ะ เอฟ ซี ทางใต้ก็เยอะเหมือนกันสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาอืมเด็กคนนี้ทุกคนเอ้ย support ต่อไปค่ะ รับรองไม่ผิดหวังสำหรับต้นข้าวสุปรียาตาอุดม ที่สร้างความสุขทางรอยยิ้มให้กับแฟนคลับหลากหลายคน ยิ่งช่วงนี้นะคะ เพลงดวงตาดวงใจเนาะตอนนี้ เอฟ ซี ศิลปินมากมาย แห่พากันเล่นเพลงนี้เยอะจริงๆ ทุกคนคะอย่าลืมไปตามทางต่อตอนน้องด้วยเนาะเพราะว่าก็จะมีการให้เราได้เห็นกันว่าเออเนี่ยมีดาราศิลปินคนไหนเล่น น้องต้นข้าวสุปรียา ก็ได้มีการไป repost สำหรับโพสต์นั้นก็ลองไปดูกันค่ะ มีเยอะจริงๆสำหรับ เอฟ ซี หรือว่าสำหรับศิลปินคนดังดาราอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องลองไปหาดูค่ะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ กับเรื่องราวที่แสนประทับใจเนาะของทางนักจัดรายการวิทยุท่านหนึ่งที่ว่าพูดไล่ยาวถึงน้องต้นข้าวสุปรียาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ